เรือนไทยอันนั้น มีคนแก่คนหนึ่ง หัวหงอกมันยายพันเนี้ย นุ่งผ้าเบน ใส่เสื้อแม่ไก่ ก็เห็นกันลุยเสียหมด ถึงพอว่าโยโย่มา ถึงคนแหลงเช้าขึ้นว่าเขาเห็นคน ถึงเด็กโรงเรียนมันกลัวนะ ถึงกะยายก็เห็น
ยายเห็นกัน
เห็นนั่งหล่อคออยู่ คนเห็นกันเพ ที่โบราณที่ร้านนี้ คนถีบรถสองล้อมาคนหนึ่ง ถีบผ่านมา มาถึงมันแหลงว่า ใคร เจ้าของเรือนนู้ใคร ที่นั่งหล่อคอใส่เสื้อแม่ไก่ หัวหงอกขาว มันว่านี่ ถึงโบ๋นี้ว่า ไม่รู้เบอ มาไม่เคย เรือนไทยก็ของโรงเรียนก็นี่
เรือนไทยไม่มีเจ้า
ถึงกะเขาแหลงขึ้น พอแหลงกะโบ๋นี้บอกว่า หาไม่เบอ ไม่หอนเห็น ถึงกะมันว่ามาถ้าไปแลแล้ว ถีบรถหลบมาแล หาไม่ พอมาหลบสองหาไม่ ถึงยายกะไม่ใช่ขี้ไปนักนะ เพราะเดินไม่รอด กี่ปี 2-3 ปีได้แล้ว แต่ยายใส่ข้าว หุงข้าวใส่บาตรออกชื่อให้นะ ดมๆ ไปนี่ ได้ยินเสียงย่าว่าพันนั้นแหละ ย่ายายนี่ก็ 94 ปีต่อเสีย
ครับ
ถึงเสียเสียเด็ก ยายสาวๆ เนาะ
ถึงย่ายายเล่าว่าพรือ
แกว่าถ้าว่าฝันเห็นอะไร คนที่ตรงไหนพันพรือ ของที่ว่าลี้ลับพันนั้นเลยนะ ถึงให้หุงข้าวใส่บาตรออกชื่อให้ก็เสียลูกเออ แกว่าพันนั้น
ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้เขา
อันเลย ถึงกะยายจำมาแต่อันเลย ถึงกะยายเห็น ก็ถูกเบอร์กันลุย ถ้าว่าโบ๋ได้เรื่องนั้นนะ นี่เด็กโรงเรียนนี้ มันมาเห็น ถึงมันไปบอกแม่ก็ ถูกไม่รู้กี่แสน ถึงพอนี้พอบ้าน โบ๋บ้านเราได้ยินก็ไปแล้ว แล้วไปแลเสียน ก็เขาถูกกันมั่งนะ โบ๋ที่เชื่อ โบ๋ไม่เชื่อก็ไม่ถูก ถึงนั้นเลยพอนั่งอยู่ เสื้อสีชมพูก็ไม่ใช่ชมพู เสื้อแม่ไก่นั่นแหละ
ที่ยายเห็นนะ
ชัดเจนเลย นุ่งผ้าเบน สีขี้ม้า ถึงอันนี้ก็ ยายว่านี่ที่เขาแหลงพันนี้จริงเออกันแล้ว
แหลงในใจนะ
นึกในใจนะว่าที่เขาเห็นนั้น ว่ายายไม่หอนเห็น ถึงวันนั้นก็เห็น นี่โบ๋ที่อยู่ที่ปั๊มมันไรนี่ โบ๋มากันลางคนก็เห็น ลางคนก็ว่ามาไม่เลย ก็ไม่เห็นพันนั้นแหละ ถึงก็พอพันนั้นก็ยายว่า หุงข้าวใส่บาตร ของยกขึ้นหุงเอง ถึงป่านนี้แล้วก็ยังยกขึ้นหุงเอง แต่ลงใส่บาตรไม่ได้ พระมายืนตรงนั้นแหละ ทุกวันแหละ กี่ปีกี่ปีก็ไม่เคยได้ขาดเรื่องใส่บาตรทำบุญเนี่ย แต่ว่าลงใส่เองไม่ได้ นั่งร่มมือไปเล่น
ถึงหลังจากยายเห็นแล้ว ยายก็ตอนตักบาตร ยายอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้าของบ้านนั้น
ก็ไม่เคยเห็นเลย ตั้งแต่นั้น
อ๋อ เพราะว่าเห็นแล้วยายทำบุญไปให้
นั่นเลย แล้วก็ไม่เห็นเลย นี่ไม่เคยเห็นนี่โย ถึงไปก็ไม่เคยเห็น ก็ไม่เห็นไรแล้ว ตั้งนั้น ไม่ใช่ 3 ปีแล้ว 3-4 ปีน่าได้แล้ว
ยายเห็นตอนนั้นเวลาไหนได้
ก็เห็นสักตี 3 ได้
ช่วงบ่ายนี่นะ
ก็นั่งโลก็หน้าต่าง เพราะหน้าต่างมันมาประนี้เลย
ยายเห็นชัดจนเสื้อสีไรเห็นหมด
เห็นหมด ชมพูก็ไม่เชิงชมพูนะ สีเนื้อเนื้อ ของยายยังตัวกัน <laughs> ลูกหลานซื้อมาให้ แต่ว่า
คนเสื้อไม่ไกล
มันถึงกันแล้วนั่นเลย ตั้งแต่นั้นไม่เคยเห็นเลยนี่
ชาวบ้านนะ ตรงไหนนะ
น่าว่าชาวบ้าน
แต่ว่าคนนู้นคนนี้เห็นกันหลายๆ คน เพราะว่ายายทำบุญไปให้ก็ไม่ตั้ง หลังจากนั้น
ตั้งแต่นั้น
ไม่เล่าข่าวเลย
ไม่เคยเห็นนี่
ถ้าว่าย้อนไปเมื่อหลายร้อยปีที่ผ่านมานะครับ บริเวณนี้จะเป็นดอนนะครับนะ รอบๆ นี้จะเป็นที่ลุ่มน้ำท่วม ชาวบ้านก็เกณฑ์วัวมานะ ทำคอกไว้เพื่อขังวัวรวมๆ กัน เขาเรียกว่าคอกวัวนะครับ บ้านคอกวัว ตำบลชัยบุรี อำเภอเมือง จังหวัดพัทลุงนะครับ นี่คือเรือนโบราณนะครับ พี่น้องตามหมอเข็มมาแลเรือนโบราณนะ ในสมัยก่อนนะครับ ตามมาเลยครับ เรือนโบราณสมัยก่อนนะครับ นอกชานก็จะไม่มีร่ม ไม่มีชายคานะครับ ผุพังตามกาลเวลานะครับ ประกอบด้วยสามหลังนะครับนะ หลังซ้ายมือ หลังกลาง หลังขวานะครับนะ มาจากสามที่นะครับนะ ย้ายมารวมกัน บ้านโบราณนะครับนะ เป็นการจัดพิพิธภัณฑ์ให้พี่น้องได้ดูชมบ้านโบราณนะครับนะ เป็นสภาพนะครับ สจ. หนอทากนะ ไม่ใช่ตะปูแต่อย่างใดนะครับนะ นี่ไม่ใช่ตะปูนะ เป็นบ้านโบราณนะ คนสมัยก่อนนะครับนะ ทำได้ฉับมากนะ ลมพัดพายุพัดก็คงทนมากนะครับนะ สจ. หนอทากทั้งนั้นเลยนะ บ้านสมัยแต่แรก แต่ว่าหมอเข็มเดินต้องระวังแล้วนะครับ การเมืองหมู่บ้านนะครับนะ ผู้ใหญ่กำนันก็จะมีหล้อนะครับ หล้อนะ นี่คือใช้หล้อนะครับนะ หล้อนี่ทำจากไม้นานาชนิด บางทีก็ไม้ขนุนก็ทำได้นะครับนะ เนี่ยหล้อโบราณนะครับ ก็เมื่อมีชุมชนก็มีวัดนะครับนะ ทางฝั่งตะวันตกมีวัด ตั้งวัดขึ้นเรียกว่าวัดเขาเมืองเก่าในปัจจุบันนะครับนะ หลังจากวัดเขาเมืองเก่าแล้วก็ไปตั้งวัดที่วัดแจ้งนะ วัดแจ้งอยู่ฝั่งตะวันออกนะครับ บริเวณนี้เรียกว่าบ้านคอกวัวนะครับนะ นี่คือเรือนโบราณนะ เรือนโบราณนี้เป็นเรือนไม้ยกสูงนะครับ ใต้ถุนสูง สามหลังติดต่อกันนะครับนะ มีสามหลังนะ มีห้องนอนสามห้อง ห้องนั่งเล่นนะครับ มีระเบียงบ้าน ชานบ้านหนึ่งชานนะครับ ทางขึ้นลงนะ ห้องครัว ห้องน้ำ ห้องส้วมนะ หลังคาตีลูกเนง มุงเบื้องดินนะครับ
คอกวัวกัน ครับ เดี๋ยวผมจำความได้ เดี๋ยวเขาชื่อว่าบ้านคอกวัว คือแต่ก่อนเราจำได้นี่ยังเป็นป่าเพ บอกผมตอนนี้ก็ 84 ปี 85 ปีไหม แต่แรกป่าเพมันกลางเขานะ เดินลอดกันเพนี่ อยู่เดินลอด แต่แรกกันถึงก็ว่าเรียกชื่อบ้านคอกวัว แต่แรกเจ้าเมือง เมืองก็ร้างจ้ะ แรกปี 2310 เมืองนี้ที่นี่ เมืองอยู่ที่เขานี่ แต่แรกเมืองลุงอยู่นี่แหละ
เมืองลุงอยู่ที่วัดเขาเมืองเก่านี่
วัดเขาเมืองเก่าวันนี้ลอดไปนู่น ลอดเม็ด ถึงกับเมืองร้างจ้ะ บอกเมืองร้างนี่ก็เขาเลิกเมือง เลิกเมือง ถึงยังอยู่นาน อยู่สักเกือบ 200 ปีไป ก็คนเข้ามาอยู่ คนมาจากดอนแบก ปากสาบมาจากโน้น
อ๋อ ตอนนั้นร้าง
ร้างเป็นป่าแก่เม็ดนะ พอ 100 ปีก็เป็นป่าแก่แล้ว
ครับ
ถึงพอลองป่าแก่เนี่ย ถึงคนเข้ามาอยู่ ถึงเข้ามาอยู่ มาถางป่าถางไร จองที่ดินเลี้ยงวัวกันนั่นแหละ
จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้น
ของชุมชนใหม่แล้ว
ชุมชนใหม่ตั้งขึ้น จึงแจ้งการก็ชื่อบ้านคอกวัว คือแต่แรกโจรมากเลย โจรจากอื่นนู้น มันมาปล้นวัว พวกคอกวัวเลย ถึงคอกวัว พวกกันเนี่ยก็ทำคอกวัวใหญ่เลย หลายเจ้าไปแหวงเดียวกันหมด
อ๋อ ก็คือจุดประสงค์เพื่อป้องกันทรัพย์สิน
ป้องกันทรัพย์สิน ป้องกันโจรนะ ป่าว่านี่ โคกเดียวโคกใหญ่เลย
ถึงกะอีกอย่างมันเป็นดอนกันไหม
มันเป็นดอน เป็นโคก เรียกว่าบ้านโคกไผ่
คือเวลาน้ำท่วมไรกะ
มันไม่จมแล้ว เรียกโคกไผ่
โคกไผ่
โคกไผ่ ต้นไผ่แหละ โคกไผ่ ถึงก็เฝ้าเวรกันเลยเวลากลางคืน ถึงว่านี่ เฝ้าเวรกัน นี่เขาเจ้าของเจ้าวัว เจ้าวัวผลัดกันเลย เฝ้าเวรกัน ถึงพอมาแลวัวได้แล้ว เดินไปแล้ว พอรุ่งเช้าก็เดินละบ้านกัน ก็ถามมาแต่ไหน ว่ามาคอกวัว นั่นแหละ มาคอกวัวเนี่ย ถึงได้ชื่อบ้านคอกวัวติดมาจนถึงบัดนี้
ติดปากมาเลย
ติดปากมาเลยบ้านคอกวัว ได้นี่ก็ไปซื้อมาจากกรุงรา ถึงได้ที่นี่สองหลัง สองหลังถึงหนองมันสามหลังเนี่ย กว้างกันอยู่ ได้ของพ่อครูมุ้ย ลุงได้เลย
ซึ่งมันเป็นโบราณจริงๆ ไหม บ้านนี้ เป็น เสาจ้อหน่อถากรุ่นนั้น
นั่น รุ่นนั้นเสาจ้อหน่อถากเลย
ไม่ใช่ตาปูเลยนะ
ไม่ใช่ตาปูแต่แรกกัน จะอยู่ละ สมัยโรงเรียนก็ต้องใช้ตาปูเลย
บ้านหลังนี้เป็น 100 ปีแล้วไหมลุง
เป็น 100 ปีแล้ว 100 เหลือแล้ว